สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวนะครับของ Infinix นะครับกับตัวใหม่นะครับเป็นตัวแรกนะครับที่จะวางจำหน่ายที่ไทยอย่างเป็นทางการครับก็คือในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือน สาม ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัว Infinix ZORO 5G นะครับผมมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนนะครับในช่วง rate ราคานะครับ แปดพัน บาทนะครับรุ่นนี้นะครับโดดเด่นก็คือในการเล่นเกมและความบันเทิงนะครับเต็มรูปแบบนะครับผสมผสานการใช้งานนะครับที่ลื่นไหลด้วยขุมพลัง ตัว ซี พี ยู นะครับผม MediaTek Dimensity นะครับ เก้าร้อย นะครับขนาด หก นาโนเมตรนะครับที่ให้แรมมาถึงแปดจิกนะครับแล้วก็ที่เก็บข้อมูลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับมาพร้อมหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full High Def แล้วก็ Refresh Rate ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับแบตเตอรี่ความจุนะครับผม ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับมาพร้อมกับ Fast Charge ความเร็วสูงสุด สามสิบสอง วัตต์นะครับแถมหัวชาร์จมาในกับกล่องด้วยนะครับผมพร้อมตอบโจทย์นะครับการเล่นเกมโดยเฉพาะครับถือเป็นผลงานในการออกแบบนะครับที่ยกระดับในการใช้สมาร์ทโฟนนะครับของ Infinix นะครับกับราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ได้สีสันผมว่าตัวเครื่องคือสวยงามมากครับในการออกแบบจะมีด้วยกันอยู่สามสีนะครับมีสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็ ซี พี ยู นะครับตัวนี้ในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับใช้ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็แรมนะครับใช้แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับก็คือเร็วแรงแน่นอนครับในการใช้งานนะครับผม ตัวนี้ผมชอบนะครับเพราะว่าหน้าจอเป็นแบบว่าใหญ่มากครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วแล้วก็เป็น Full High Def ด้วยแล้วก็ Refresh Rate นะครับผมถึงแม้เป็น ไอ พี เอส ธรรมดาผมว่าสีสันหน้าจอก็ยังสวยงามครับแล้วก็มาด้วยนะครับผม ห้าร้อย นินนะครับผมตัวที่ว่า ในการใช้งานที่กลางแจ้งนะครับกล้องหลังมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับผมกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับแล้วก็เลนส์นะครับผมเลนส์ซูมอยู่ที่ สิบสาม ล้านเลนส์มาโคร สอง ล้านถือว่าการใช้งานคือโอเคมากครับแล้วก็มีตัวแฟลช แอล อี ดี นะครับอยู่ด้าน ตรงคู่นะครับผมถือว่าใช้งานถือดีมากครับในการใช้งานนะครับ ผมว่ายังไงก็รอดูแล้วครับว่าเปิดตัวที่ไทยราคาจะอยู่เท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ผมเห็นข่าวมาครับบอกว่าราคาประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน ครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ